ับสบายดีทุกคนเนาะมาพบกับซ่องจิตนอนเงงคือเก่าเนาะโอเคเนาะออเดอร์นี่คอยได้ตามซื่อขึ้นไปเนาะน่าจะบ่มีปัญหาแหละโอเคเนาะวินเนาะทุกคนสังเกตเนาะตอนนี้ตลาดเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะแล้ว RSI ก็อยู่ระวางกลางของเส็นช0 50เนาะแต่ว่ามันบ่สมารถทะลุเส้นช0ได้เนาะโอเคบึงไม่นี้นํากันเนาะคอยจะไปอยู่ประมาณเก่เนาะเอาปมันไปเลย ตามซื้อเนาะไหมนี่เนาะตามชื่อเนาะโอ้กดบัวทันเนาะสาเหตุค่อยชื่อเนาะให้สังเกตเนาะมันมีการกดราคาเนาะแต่ว่าเบิ้ง RSI เนาะมันสี่สี่ลงมาเนาะแต่ว่าไปตามกับเส้นสีิบเนาะแน่นอนเนาะมันมีโอกาสพักดันราคาขึ้นปิดเขียวให้เราได้ไหมนี่แต่ว่าออก o r d e บัวทันเนาะโอเคเราเบิ้งเดอร์ต่อไปเลยเนาะ เพรา então, Trail ดี๋ยวนี้ถ้ามันปิดซื้อมันเาจะตามซื้อขึ้นไปเนาะเพราะว่าตอนนี้มันไอซ์ไอมันอยู่ระหว่างกลางของเส้น40-50เนาะแน่นอนเนาะมันมีโอกาสปิดซื้อห้าสูงเนาะตอนนี้เนาะแล้วสังเกตแนวโน้มขาขึ้นเนาะตลาดก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะมันจะเป็นเทรนขาขึ้นงามๆเนาะมาเนี่สังเกตไหมนี่เนาะโอเคตามซื้อเนาะมาเนี่ตามซื้อขึ้นไปเนาะเชื่อมั่นเนาะเชื่อมั่นเนาะเพราะว่าไอซ์ไออยู่ระหว่างกลางของเส้น40-50เนาะ บวกกับแหงชื่อเนาะออเดอร์ออกออเดอร์รอท่าเนาะก็คือมีแหงชื่อกดราคาขึ้นยาคุณแหงเนาะช่วงไทยบีก็เลยตัดสินใจซื้อขึ้นไปเนาะเบิง่งใหม่ซีบินบ่โอเคเนาะวินเนาะโอเคเบื้องใหม่นี่น้ำกันเนาะตอนนี้มันมีการกดราคาทีลงมาเนาะ อายเก้าจุดศูนย์หนึ่งเลยเนาะมันมีการกดราคาลงมาเนาะแต่ว่ามันบทะลุเส้นสี่สิบคือจุดนี้เนาะจุดนี้เป็นจุดกดราคาเนาะอ่ามันเป็นแนวนะหักน้อยๆเนาะโอ้ได้กดซื้อเนะาะใครแต่ออกออเดอิ์บวทันเนาะช่วงไทยวีนอะนมีการกดราคาอย่างเุ้งเงเนาะโอ้ใครแต่ออกออเดอร์บวทัน ตอนนี้มันทะลุเส้นไอซ์ไเส้นสี่สิบแล้วเนาะมันไปตามกับเส้นเนาะเส้นเนาะรับก็คือจุดนี้เนาะจุดราคาตามชุดของของของราคานะโอเคเนาะเบิ้งไม้นี่นำกันเนาะอ่าตอนนี้มันปิดเขียวเนาะแต่ว่ามันบอทะลุเส้นไอซ์ไอเนาะมันบอทะลุเส้นสี่สิบเนาะอ่ามันไปตามเส้นสี่สิบ โอเคตามขายเนาะขายขายมานี่เนาะสังเกตเนาะช่วงทำอิดมันมันทะลุเส้น40แล้วเนาะแต่ว่ามันกลับพื้นเนาะแล้วไปตามเส้น40อีกแสดงว่าเส้น40จากเป็นแนวหับกลายเป็นเนวต้านเนาะแน่นอนเนาะใม่นี่น่าจะกดราคาลงเนาได้น่าจะปิดแดงเอาได้เลยไหมไ้มันเบิดงมาสิปิดนะเฮาได้ปะ โอ้เสมอเนาะทุกคนเสมอโอเคไปต่อเนาะเอาสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่งเนาะเอากับไรเลยเนาะโอเคเบิ้งใหม่นี่เนาะมันแทงออกออเดอร์เฮามันมีการกดราคาอย่างหุ่นแหงเนาะแสดงว่าแหงซื้อมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะตอนนี้เนาะแล้วสังเกต RSI เนาะมันทะลุไปแล้วเนาะทะลุเส้นห้าสิบเนาะเทียบตามซื้อขึ้นไปเนาะโอ้เนาะมันมีการกดราคาสวงท้ายเนาะอ่าผมเป็นยังเนาะ เชื่อมั่นเนาะเพราะว่าช่วงท้ายเนาะมันทะลุเส้นหาแล้วเนาะเชื่อมั่นว่ามันน่าจะไปกดกดซื้อได้เนาะไปเก็บใส่อยู่ถึงได้เนาะมาเิ่งว่าสปิดซื้อเขาได้บอกโอเคเนาะบินเนาะ ไป17.07เนาะสังเกตเนาะตอนนี้ RSI มันอยู่ระหว่างกลางของเส้นหาชิปเนหาชิปเนาะตามเชื่อขึ้นไปตอนนี้แห้งเชื่อทังมาลายอยู่อีกอย่างมันอยู่ระหว่างกลางของฐานหับฐานต้านเนาะมันเป็นแนืน้อนุ่มข่ะคือเนาะเป็นเทรนเนาะเทรนงามเอา โบวนตลาดเนาะเขาจะตามซื้อขึ้นไปเนาะจุดนี้มันจุดตามจุดของราคาเนาะอ่ามันลงมาแล้วมีการกดราคาขึ้นเนาะ